สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เราสัตว์ทั้งหลาย มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า ปลาน้อยสีชมพูโหนี่เห็นหางไหมเห็นหางไหมลองเดินบนหญ้าก่อนนะว่าเดินได้ไหม ไม่ได้ อ่า มาดูเลยนะ นี่โอ้โหเร็วมากแจ๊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 กอีกรอบ อ่า ปลาภาษาอังกฤษ fish ปลา fish ปลา ต่อมา นี่ เจ้าหมาน้อยของเรา เปิดยังไงนะ นี่ยกหางขึ้น อู้เห่าเสียงดังฟังชัดเลย หมาน้อยของเราสีเหลืองนะ อ่า เดินโชว์ตัวสิ โอ้โห เดินเร็วมาก อู้ dog หมา dog หมา ไปนอนรอเลย ต่อมาโอ้โหเจ้าช้างสีเขียว สีสันแสบตามากเลย ช้างก็เปิดตรงใต้ท้องนะ นี่ โอ้โห เสียงร้องของช้าง โอ้ เอ๊ะ แต่มีงาข้างเดียวนะ สงสัยโดนตัดแน่เลย ช้าง elephant ช้าง อ่า ไปนอนรอเลย ต่อมา ควายสีชมพู โอ้โห สงสัยตัวนี้สีสีชมพูนี่เป็นตัวเมียแน่เลย ร้องมอมอเหมือนกันนะเจ้าควาย อ่า buffalo ควาย ควายไปกินหญ้าแล้ว buffalo ควาย นอนรอก่อนเจ้าควาย นี่ แม่วัว แม่วัวสีเขียว cow วัว cow วัว โอเค คลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวตัวต่อไปในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย